สวัสดีครับพบกับรถมือสองของ Master ครับวันนี้ครับจะมาแนะนำรถครอบครัวนะครับที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับสำหรับ Toyota Innova นะครับ สองจุดแปด Crysta นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์อยู่เพียงช่วง หกหมื่น กว่าๆเท่านั้นเองนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆคันนะครับว่าคันนี้มันน่าสนใจยังไงนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็นรหัส G นะครับเครื่องยนต์นะครับจะเป็น สองจุดแปด ดีเซลเทอร์โบนะครับก็บอกเลยว่ากำลังเครื่องยนต์นี้เหลือๆเลยนะครับนี่นะฮะสีขาวนะครับคันนี้ก็เข้ามานะครับแล้วก็ตัวหน้าเนี่ยก็จะมีตัวชุดสเกิร์ตหน้าแล้วก็สเกิร์ตข้างมานะครับนะไฟหน้านะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวนี่อยู่มุมด้านข้างตรงนี้นะครับพาดูรอบๆคันก่อนนะครับด้านข้างตรงกระจกนะครับก็จะมีไฟเลี้ยวข้างตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวลองดูด้านในตรงนี้นะครับเบาะนะครับแถวหน้านะครับก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับคอนโซลก็จะมีลายเคฟลานี่นะฮะแผงประตูข้างนะครับก็จะมีช่วงมนเว้านะครับให้รับกับตัวสรีระแขนนะครับโอเคดูด้านหลังนะครับเบาะตอนกลางนะครับก็จะมีพนักพิงเท้าแขนตรงกลางนี่นะฮะก็จะมีหัวรองเบาะตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีชุดวางของนะครับตัวนี้นะฮะสามารถใส่แก้วได้นะครับแอร์ตัวนี้ก็จะแอร์ตอนหลังนะครับตรงด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีไฟเป็น ambient light นะครับตรงนี้นะครับก็เพิ่มสุนทรีในห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึงนะฮะอ่าผู้โดยสารตอนสามนะครับก็กว้างนะครับก็สามารถนั่งได้สามคนนะครับเพราะว่าจะมีตัวหมอนรองรองศีรษะตรงนี้ให้เพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองไปดูด้านฝาท้ายนะครับมาดูส่วนของด้านท้ายนะครับก็จะเป็นรถเหมือนกับว่าเป็นไซส์ใหญ่นะครับเสาอากาศก็จะเป็นครีบฉลามนะครับนี่นะฮะครีบฉลามแล้วนะครับไฟท้ายนะฮะเป็นเครื่อง สองจุดแปด นะครับรหัส G นะครับด้านท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์กันชนตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเปิดดูด้านหลังนิดหนึ่งครับโอเคเบาะแถวหลังนะครับก็จะนั่งได้กว้างนะครับนะครับดูช่องช่องสอดขานะครับกว้างนะครับนี่ก็จะมีหมอนเสริมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บตัวอะไหล่นะครับมาดูเรื่องของ body กันบ้างนะครับนะฮะตะเข็บลายน้ำก็เดิมๆทั้งหมดเลยนะครับน็อตฝาท้ายก็ไม่มีถอดนะครับเดิมทั้งหมดเลยนะครับนี่ฮะ ด้านข้างนะครับ เดิมๆเลยนะครับ พร้อมใช้นะครับคันนี้ เดี๋ยวดูด้านข้างนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองไปเปิดฝากระโปรงด้านหน้าดูครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับเทอร์โบนะครับ นี่นะเครื่องเทอร์โบอยู่ตรงด้านซ้ายนี้นะครับ คานหน้านะครับก็จะมีรหัสเป็นคานเดิมนะครับ นี่นะฮะคานเดิมนะครับไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ แบตเตอรี่นะครับก็ตรวจเช็คแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ เอ็ม เอส Bosch นะครับ ดู body ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับจากโรงงานนะครับ ครับดูด้านข้าง แก้มฝั่งนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูภายในตัวรถครับมาดูในส่วนของภายในตัวรถนะครับทีนี้แผงข้างนะครับ ก็จะมีปรับกระจกซ้ายขวานะครับพับกระจกนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นยูริเทนนะครับสามก้านนะครับ ก็จะมี ตัวนี้นะครับก็จะ ควบคุมที่พวงมาลัยทั้งหมดนะครับมัลติฟังก์ชันนะครับ มาดูที่เลขไมล์นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน นะครับ ครับ จอนะครับ แอร์ก็จะเป็นแอร์อัตโนมัตินะครับแล้วก็จะมีโหมด Eco Mode Power Mode นะครับ เกียร์ก็จะมี Sequential Shift นะครับ บวกลบได้นะครับสามารถขึ้นเขาลงเขาสบายนะครับรุ่นนี้ นะครับดูภายในฮะกว้างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปสรุปเรื่องของราคาให้ครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับก็จะมาสรุปกันให้อีกทีนึงนะครับสำหรับ Toyota Innova นะครับเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับเป็นรหัส G นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับจะมีเริ่มต้นให้ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ลูกค้าที่สนใจนะครับก็ต้องรีบเข้ามานะครับเพราะว่าคันนี้ก็เป็นรุ่นนิยมอีกหนึ่งคันนะครับที่จะอาจจะอยู่ไม่นานนะครับ ไปครับ อ่าถ้าชอบนะครับฝากกดติดตามกด ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็หรือว่า ขอบสนใจก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับ